สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านผู้ที่ติดตามมาอยู่ 799 ทำนายทายทักนะคะ คราวนี้เราก็มาทำนายดวงชะตา เกี่ยวกับความรักของคนทั้ง 7 วันนะคะ เราก็เริ่มทำนายมาตั้งแต่คนที่เกิดวันอาทิตย์ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ตามลำดับนะคะ สำหรับ คราวนี้เราจะมาดูคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ สถานการณ์ความรักโดยตรงเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีครอบครัวหรือแต่งงานแล้ว คนที่คบกันนะคะ แล้วก็คนที่เป็นโสด มาดูซิว่าช่วงนี้ความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้าง ก็นับแต่คุณเปิดดูนะ คุณเปิดดูช่วงไหนคุณก็เริ่มเช็คได้เลยนะคะ ไปจนถึงประมาณเดือนมิถุนาหรือกรกฎาเราจะมีการทำนายกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กินระยะเวลาประมาณนั้นนะคะ นะ สำหรับ คนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยดวงทั่วไปงานเงินความรักสุขภาพในลิงก์ข้างล่างนี้นะคะ นะ ทำไว้ให้กับท่านแล้วนะคะ เข้าไปดูได้เลยนะคะ คนวันจันทร์จริงๆแล้วเป็นคนที่ ค่อนข้างจะ อ่อนไหวอยู่นะคะ ช่วงนี้ นะคะ ค่อนข้างจะเป็นคนที่ลังเลเหมือนกันนะคะขี้ใจน้อยด้วย นะ ในสภาตอนนี้นะรู้สึกว่าจะไม่ยอมนะไม่ยอมอะไรง่ายๆเลยนะ ถึงจะตัดสินใจเหนื่อยยังไงนะคะ เหนื่อยมากเลยกับการตัดสินใจช่วงนี้ชาววันจันทร์ ก่อนหน้าก็ยังเป็นอะไรที่ดีมียอมรับในสิ่งต่างๆหรือเงื่อนไขที่มีต่อคนรัก นะคะ หรือ อาจจะเป็นในลักษณะของ โชคชะตาฟ้าลิขิตนะให้มาเจอกันพอมาเจอกันแล้วแล้วเป็นในลักษณะของการคบกันไปเนี่ย นะ คบกันไปแล้วรู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยมันรู้สึกมันไม่เป็นไปตามที่ตัวเองตั้งใจนะคะกับคนรัก นะมันเลยทำให้เหน็ดเหนื่อยมากกับการที่ ตัดสินใจว่า จะอยู่หรือจะไปจะเอายังไง สถานการณ์ก็ยังครอบครองกันอยู่นะคะบางท่าน หรือในความสัมพันธ์บางท่านเกี่ยวกับเงินเงินทองทองอยู่ นะคะ โดยเฉพาะคนรักนี่มีความลำบากใจมากนะคะในการที่จะ ตัดสินใจนะคะบางท่านอาจจะมีปัญหาในลักษณะของการมีบุตร นะคะมันมีโอกาสที่จะ ห่างเหินกันนะมันมีโอกาสที่จะ เลิกล้างนะคะหรือต่างคนต่างไป นะคะ ไปพบกับชีวิต ใหม่หรือบางท่านอาจจะไปทำในลักษณะที่แบบคนรักอาจจะไม่รู้นะ ในลักษณะของการที่จะ ไปใช้ชีวิตกับคนอื่นอะไรประมาณนี้นะคะแต่ชาววันจันทร์ยังประคับประคองความรักไว้อยู่แม้กระทั่งคนรักก็เหมือนกัน นะเหมือนจะดูจะครอบครองนะเหมือนจะมีปัญหาลักษณะข้อตกลงเรื่องเงินเงินทองทองอยู่ เดี๋ยวนี้เรามาดูสถานการณ์ของคนที่มีครอบครัวหรือแต่งงานแล้วบ้างเป็นอย่างไรบ้าง จริงๆแล้วสถานการณ์ตอนนี้มันยังเหมือนกับว่ายังไม่ยอมอ่ะฉันไม่ยอมอ่ะ ยังฉันจะต้องครอบครองเธออยู่แม้มันจะเหนื่อยแค่ไหนก็ตาม นะ ไม่ยอมปล่อยง่ายๆว่างั้นเถอะ นะแต่ก็มองหาลู่ทางที่จะแก้ไขปัญหาครอบครัวอยู่ กับข้อตกลงต่างๆนะคะ นะ คนรักในบางท่านอาจจะต้องมีความรับผิดชอบในลักษณะของการมีบุตรหรือต้องรับผิดชอบลูกเนี่ย นะ มันเป็นสถานการณ์ของชาววันจันทร์ค่อนข้างจะอารมณ์ ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ช่วงนี้หงุดหงิดนะ หงุดหงิดเรื่องจะแก้ปัญหากับครอบครัวอย่างไรดี นะแต่ความมั่นคงกับคนรักนี่ก็ยังมีอยู่ แต่ด้วยสถานการณ์วิบากกรรมมันเข้ามาในลักษณะของคนรัก นะ เขาเป็นอะไรที่เหมือนกับว่า ทำอะไรตามใจ นะ ทำอะไรตามใจนะบางที นะคะ อาจจะเป็นในลักษณะของปัญหาของการเงินแล้วก็ปัญหาของการออกงานบ่อยๆของคนรัก นะทำให้ หาทางออกที่ดีร่วมกัน หาทางออกร่วมกันนะคะมันคือคนที่มีครอบครัวนี่ค่อนข้างจะแบบบางท่านนะเหมือนกับ ห่างเหินกันไปแล้วเลิกล้างกันไปเนี่ยแต่ยังมีภาระผูกพันคือไม่ยอมที่จะ หย่าอะไรประมาณนี้ก็ได้ แม้กระทั่งในลักษณะของคนรักหรือตัวคุณเองอาจจะออกไป มีคนอื่นหรือไปแต่งงานใหม่อะไรประมาณนี้แต่ว่าข้อผูกพัน ที่ยังมีต่อกันอยู่ในเรื่องของบุตรหรือความยังครอบครองในลักษณะของ เอกสารยังต้อง เกาะไว้อยู่ฉันก็ไม่ยอมอะไรประมาณนี้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามในอนาคตข้างหน้านี้ก็ยังเหมือนเดิมนะชาว วันจันทร์ถึงแม้จะเจ็บปวดบางท่านนะอาจจะอยู่แบบไม่แบบมีความสุขอะไม่แบบใจดีมีความสุขเหมือนในสายตาของคนอื่นว่าคุณอยู่ได้แบบมีความสุขอะแต่จริงๆแล้วคุณมีความกังวลใจไม่น้อยเลยในลักษณะของ คนรักหรือตัวหรือความรัก มันยังตัดไม่ขาดจริงๆอะแต่ว่าใจเนี่ยพูดแบบ ขี้น้อยใจแล้วก็ใช้อารมณ์ในการที่จะต้องตัดสินใจนะ เจ็บปวดไม่น้อยนะคะชาววันจันทร์ นะคะ หรืออาจจะเป็นลักษณะของตัวคุณเองก็ได้นะ ในลักษณะแบบ ตรงกันข้ามนะ อาจจะเหมือนกับเลิกแต่ก็ไม่ได้เลิกเนี่ยนะคะ ยังมีข้อผูกพันในลักษณะของบุตรหรือครอบครองในลักษณะของผลประโยชน์ หรือเรื่องเงินเงินทองทองถึงแม้ว่า คู่รักหรือคนรักเนี่ยอาจจะไปมีความสุขไปแล้วอะไรประมาณไปอยู่กับคนอื่นไปแล้วอะไรประมาณนี้ไปใช้ชีวิต แต่คุณก็ยัง หรือตัวเขาเนี่ยก็ยังแบบเหมือนยังมีกันอยู่อ่ะคือมันไม่ได้ตัดขาดไป 100% อะไรประมาณนี้นะคะ นะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็คอยติดตามใน ช่วงต่อไปนะคะว่าจะเป็นอย่างไรแต่ในตอนนี้อาจจะเป็นในลักษณะของ ยังต้องกังวลใจอยู่นะคะแล้วก็เสียอกเสียใจอยู่ไม่น้อยนะชาววันจันทร์เพราะนั้นมันนะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปซะ ส่งผลบุญไปแผ่เมตตาให้ตัวเองด้วยนะคะจะได้มีความสุขนะถึงแม้ว่าคนรักในบางท่านเงียบไปเลย นะคะไม่สนใจใยดีเนี่ยก็มี ทั้งๆที่ยังมีอะไรที่มัน ยังไม่จบสิ้นน่ะยังไม่เรียบร้อยในลักษณะของการ ใช้ชีวิตคู่คือใบยงใบยาอะไรประมาณนี้หรือลูกอะไรประมาณนี้ยังติดต่อหรือว่าผูกพันในลักษณะของสายใยหรือการเงินเนี่ยนะคะหรือภาระหนี้สินร่วมกันอะไรประมาณนี้นะคะ จริงๆแล้วชาววันจันทร์ที่มีครอบครัวหรือแต่งงานแล้วเนี่ยพยายาม มองหาคนที่แบบ เป็นที่ปรึกษาหรือเข้ามา ให้กำลังใจเนี่ยนะในสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยอยู่นะคะหรือมองคุยกับคนอื่นอยู่ในขณะเดียวกันในลักษณะที่แบบว่า คนรักอาจจะ ห่างเหินไปแล้วอะไรประมาณนี้แต่ตัวเองก็ยังทำใจไม่ได้แต่ก็พยายามที่จะ ทำตัวเองเปิดใจอะว่างั้นเถอะ นะคะในบางท่านนะหรืออยู่กับลูกหรืออยู่กับครอบครัวเนี่ยนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ทุกอย่างนะ ที่มันเกิดขึ้นสำหรับคนที่มีครอบครัวหรือแต่งงานแล้วเนี่ยนะ มันก็มีโอกาสที่จะแบบ เข้ามาตกลงหรือมาพูดคุยกันอยู่นะถ้าจะจบมันก็ไม่จบลงทั้งหมดนะคะมันยังมีอะไรยังผูกพันที่จะต้องมาพูดมาคุยกันอยู่ นะคะ ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ของคนที่คบกันหรือเป็นแฟนกันเนี่ยค่อนข้างจะหนักหน่อยนะมีโอกาสที่จะแบบ ตัดสินใจอะนะ พบ ตัดสินใจไปในลักษณะที่แยกกันอยู่หรือห่างเหินกันไปเลยหรือจบกันอย่างเงี้ยเพราะปัญหารู้สึกมันแบกไว้เยอะเหลือเกินกับภาระต่างๆที่มันสร้างร่วมกันมาเนี่ย นะแม้กระทั่งเรื่องภาระหนี้สินที่ร่วมกันมาเนี่ย นะคะ หรือในลักษณะที่คนรักเนี่ยอยากจะมีครอบครัวนะ อยากจะเปิดตัว ทำให้หงุดหงิดเหมือนกันนะชาววันจันทร์ก็หงุดหงิด บางท่านลำบากใจมากเรื่องการมีบุตรขึ้นมาเนี่ย ต้องรับผิดชอบบุตรเนี่ย นะคะ อาจจะเป็นตัวคนรักเองหรือตัวคุณเองก็ได้ในลักษณะที่การมีบุตรเนี่ย นะคะมันเป็นปัญหาที่ต้องสะสางร่วมกัน ชาววันจันทร์นี้ก็ยังไม่ยอมที่จะปล่อยนะ ฉันไม่ปล่อยเธอไปหรอกอะไรประมาณนี้นะ จะมีวิบากกรรมเนี่ยมันก็ต้องมามันสร้างอะไรมาร่วมกันแล้วเธอจะไปจากฉันได้ง่ายๆอย่างนั้นเหรออะไรประมาณนี้ ไปมีความสุขไปมีคนอื่นไปแต่งงานใหม่ ประมาณนั้นนะ มันทำให้ชาววันจันทร์รู้สึกว่า เจ็บปวดใจเหนื่อยมากกับปัญหานี้ อาจจะเป็นตัวคุณรักคนรักเนี่ยก็ลำบากใจมากเนี่ย ทำให้เงียบไปหรือว่า ไม่มีการพูดคุยกันเนี่ย นะหรือมาตกลงกันจะเอายังไง กับการรับผิดชอบ นะหรือบางท่านอาจจะต้องมารับผิดชอบบุตรหรือจะต้องแต่งแล้วนะมีบุตรขึ้นมาเนี่ย นะคะ จะเอายังไงเนี่ย ถือว่าช่วงนี้คนที่คบกันหรือเป็นแฟนกันนี่หมิ่นเหม่มากนะคะกับการที่จะจบหรือเลิกกันไปเนี่ย แล้วก็ไปมีคนอื่นหรืออาจจะไปแต่งงานกับคนอื่นสัญญากับคนอื่นไปอย่างเงี้ย แต่ชาววันจันทร์ก็ไม่ยอมเหมือนกันเอาค่อนข้างจะหนักหน่อยนะคะคราวนี้ อย่าซีเรียสกับการดูนะคะ นะถ้าเกิดท่านไหนมีความรักดีอยู่แล้วนะผ่านไปนะอย่าเก็บเอาไปคิดนะคะ มันเป็นระยะเวลาการทำนายเป็นช่วงของเขา นะใครที่ไม่มีปัญหาอะไรก็ ดูเป็นแนวไปไม่ต้องไปใส่ใจมากมาย นะคะ เพราะว่าเป็นการทำนายโดยรวมๆนะคะ บางท่านอาจจะเป็นแบบ คนอื่นเอาไปพูดถึงในลักษณะที่แบบติฉินนินทาในลักษณะของความรัก นะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะความผูกพันหรือการเก็บหอมรอมริบ หรืออะไรที่มันสร้างด้วยกัน นะคะ มันก็ต้องมาสะสางมาจัดการนะหรือยังครอบครองกันอยู่แต่ว่า ยังไม่จบสิ้นนะ คุณตัด อยากจะตัดให้ขาดมันก็ยังตัดไม่ขาดเพราะมันมีอะไรที่มันเกี่ยวเนื่องกันอยู่เนี่ย นะคะบางท่านหรือมีบุตรเนี่ยอย่างที่บอกเลยไม่ว่าจะเป็นคนรักหรือตัวคุณเองเนี่ย มันทำให้รู้สึกว่าอนาคตเนี่ย มันห่างหรือมันมีโอกาสที่จะ ต่างคนต่างไป แต่ว่าชาววันจันทร์เนี่ยยังไม่ยอมง่ายๆประมาณนั้นนะคะ มีความหวังที่ต้องมาจัดการเรื่องแต่งงานเรื่องเปิดตัวเริ่มต้นชีวิตกันใหม่ อะไรประมาณนี้มันเป็นช่วงนะคะในอนาคตก็อย่างที่บอกอ่ะมันจบมันก็ยังไม่จบสนิทนะเพราะว่าชาววันจันทร์ไม่ยอมคุณจะต้องมาจัดการ เปิดตัวหรือการเงินต่างๆเนี่ยนะมาเริ่มต้นชีวิตกันใหม่มาปรับความเข้าใจกันใหม่ว่าชาววันจันทร์ยังมีความมั่นคงกับคนรักอยู่ถึงแม้ว่าจะ เป็นอารมณ์ที่มันค่อนข้างจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่หงุดหงิดขี้เหวี่ยงช่วงนี้อาจจะเป็นเพราะว่า หลายๆอย่างมันเข้ามานะคะ กับการระแวงซึ่งกันและกันเนี่ยนะหรือวิบากกรรมมันเข้ามาทำให้เกิดมารผจญเนี่ย สำหรับคนที่คบกัน นานๆเนี่ยมักจะเป็นปัญหาได้ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเก็บเงินร่วมกันหรือการวางแผนอนาคตมีครอบครัวหรือจะแต่งงานกันเนี่ย นะเพราะนั้น นะ คุณต้องใจเย็นแล้วก็ไปพูดคุยนะเรื่อง ปัญหาการเงินก็คุยกันไป นะมีเท่าไหร่หรือว่าตกลงกันค่อยเป็นค่อยไป นะคะแล้วสถานการณ์ต่างๆมันมีโอกาสจะดีขึ้นอยู่นะคะถึงแม้ว่ามันจะแบบเหมือนกับ มันไม่มีโอกาสเลยเนี่ยแต่มันก็มีนะคะมันยังมีแสงอยู่เหมือนไฟยังไม่มอดสนิท นะคะพอเขี่ยขึ้นมาหน่อยก็มีควันขึ้นมาอยู่บ้าง มันไม่ได้หมดรักกันไปซะทีเดียวหรอกเพราะคุณก็ไม่ยอมเหมือนกันคนรักรู้สึกว่ามัน เป็นในลักษณะที่แบบ ยังมีเรื่องราวที่ทำให้เขาว้าวุ่นใจเนี่ยนะ แล้วความลำบากหลายๆเรื่องนะการต่อสู้ชีวิตของเขาอ่ะอาจจะเป็นปากท้องการทำมาหากินนะ เพราะฉะนั้นพยายามใจเย็นแล้วก็ไปพูดคุยกันนะคะ ก็มีโอกาสที่ดีๆรออยู่ข้างหน้าอยู่นะคะ ถึงตอนนี้จะเหมือนว่ามันหมดโอกาสแต่จริงๆแล้วมันยังมีโอกาสที่จะมาปรับความเข้าใจกันอยู่นะคะ นะเพราะว่าความมั่นคงก็ยังมีอยู่ นะสำหรับชาววันจันทร์ นะยังประคับประคองความรักกันไปอยู่ นะ ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องเจ็บปวดใจอย่างหนักมากมายอ่ะความกังวลใจความคิดถึงความเหงาพอห่างกันไปแล้วถึงจะรู้ว่า มีความรู้สึกรักกันมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ของคนที่ เป็นโสดบ้าง คนที่เป็นโสดเนี่ยความรักเนี่ย ระมัดระวังตัวเองมากเลยนะ ทำอะไรเนี่ยจะคบกับใครสักคนเนี่ย นะ ดูมากเลยนะ มีเหตุมีผลในการที่จะ คบกับใครสักคนหนึ่งความสัมพันธ์นะ กับคนที่คุณคุยเนี่ยนะ ในลักษณะของอาจจะเริ่ม มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน นะคะ นะแต่ว่าคนที่เข้ามาคุยกับชาววันจันทร์ที่เป็นโสดเนี่ย เขาอาจจะยังไม่ได้ปักใจชอบคุณนะแค่สนใจเฉยๆนะคะ แต่ว่าชาววันจันทร์เนี่ยมองไว้กับคนคนนี้แหละ ฉันจะคบกับคนคนนี้แหละฉันจะไม่ปล่อยรู้สึกว่า ขอดูก่อนแต่จริงๆแล้วคุณขอดูเขาอ่ะคือหมายความว่าขอดูใจเขาแต่เขาก็ยังไม่ได้ชอบนะ บางท่านอาจจะเป็นม่ายนะ มีความรับผิดชอบครอบครัวมีความรับผิดชอบลูกอยู่อะไรประมาณนี้หรือเรือพ่วงเนี่ยความลำบากเขายังมีอยู่ ตัวคุณเองก็เถอะเหมือนกับระมัดระวังตัวดูใครจะเข้ามาสักคนนี่นะต้องพิจารณา แต่การพิจารณาของคุณคุณก็เล็งคนนี้ไว้แหละแต่คนคนนี้เขาก็ยังไม่ได้มีความพร้อมที่จะเปิดใจยอมรับ แต่ว่าถามว่าคุยกันได้ไหมก็คุยกันได้ นะคะต้องใช้เวลาหน่อยว่างั้นเถอะชาว โสดวันจันทร์นี่ก็มีโอกาสนะคะมีโอกาสจะพัฒนาถึงจะช้าหน่อยก็มีโอกาสจะพัฒนาเป็นคนรักที่ดีต่อกันอยู่ในอนาคตนะคะ เพราะว่าชาววันจันทร์เนี่ย นะคะจะเป็นคนที่แบบว่าขอดูนานๆหน่อยใช้เวลาหน่อย นะรู้อยู่ว่าตอนนี้เขาอาจจะไม่ได้สนใจตัวเองแต่ตัวเองเริ่มสนใจเขาอยู่คำว่าสนใจเนี่ยแต่ก็ขอดูอ่ะถ้ามันไม่ดีคุณก็สามารถที่จะ เปลี่ยนใจ ที่จะคุยกับคนใหม่ได้เสมอนะแต่ความสัมพันธ์รู้สึกไปได้ดีอยู่แต่อนาคตข้างหน้านี่ก็ พัฒนาไปอย่างช้าๆนะคะเพราะว่าเขาอย่างที่บอกคนรักยังคนที่คุณคุยเนี่ย เขายังไม่ได้มีใจชอบเท่าไหร่ เขาก็เหมือนกับคุณนั่นแหละขอดูไปก่อนเพราะว่าเขายังลำบาก เรื่องการทำมาหากินนะเรื่องบางท่านที่ คุยกับม่ายเนี่ยอาจจะมีภาระผูกพันเรื่องเรือพ่วงอะไรนี้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆคบกันไปสักระยะหนึ่งมีโอกาสที่จะพัฒนาอยู่นะคะใจเย็นๆนะคะชาววันจันทร์ นะคะคุณมีความคาดหวัง นะคะ โอเคนะคะสำหรับการทำนายความรักของคนที่เกิดวันจันทร์ในระยะช่วงนี้นะคะ อย่าซีเรียสกับการดูนะคะเป็นการทำนาย โดยรวมๆนะคะ นะเป็นช่วงระยะเวลานะคะ โอเคนะคะท่านไหนไม่ชอบผ่านไปนะคะส่วนคนที่ชอบกันเหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อนะคะจะได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ท่านได้เช็คดวงอีก ในคราวต่อไปนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ